เฮ้ย build different ไม่เอาไม่อยากเล่นว่ะแต่ก็ต้องเล่นให้คนดูดูป่ะเพราะเพื่อเป็นคอนเทนต์ป่ะอ่ะคนดูมาแล้วครับสำหรับ comp เปิดสมองนะครับ จริงๆผมมองว่า patch เนี้ยมันโดน nerf ไปแล้วเว้ยแม่งกระจอกแต่ว่าไม่เป็นไรครับ for content let's go
NaKaMa.
คอนเทนต์ได้เสมอก็
คนเลย
วิธีที่จะเล่นเอ้ยเออเอ้ยนี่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 ผมได้ E แล้วผมจะเล่น Y แบกครับเบล
อุ้ยแก๊งเพลง จี พี ออกมิดฟอร์จูนแก๊งเพลงออกพร้อมกัน
เอ้ยต้องไปแล้วต้องไปแล้วพี่มีอีลาว
ไม่ไป
เอาอีลาวเปล่า
เอาเหรอให้ไปจริงเหรอ
ทำไมอ่ะอยากชนะไม่ใช่เหรอ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่เอามามาเอ้ยแต่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยอีลาวมีแล้วมีแล้วมีแล้วได้แล้ว
อีลาวสองดาวเนี่ยนะ เล่น legend ให้น้องมันดูน้องๆมันดูแคทบอย legend แบบ legend แบบเก่งแบบพี่อ่ะแคทบอยไม่เก่ง
อีกแล้วเหรอแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เป็นไอเทมก็ไม่ได้มาฮะเป็นแก๊งแพงอย่างเงี้ยเล่นฟอร์จูนแบกแม่ง
เดี๋ยวผมจะไปเล่น Vi ผมจะเล่นพวกตัวสองบาทครับแล้วก็ damage หลักจะอยู่ที่ Vi Vi ผมจะใส่ไอจูเกา Vi เป็น damage ตีแล้วป่ะแคทบอย
วายเป็นเวทครับต่อย
ไอจูเกากันเบสบูไม่ก็ไอจูเกาเฮโรเจ
ใช่มันต้องออกนะไออีจูกาเวโรเจ
คาตาเอ้ยได้โชแกะละอ๋อแคทบอยเปลี่ยน comp ละ <laughs> พวก value สองบาทเก่งๆนะจะมี Vi วอลวิกทารอนคาตาเนี่ยตัดออกไปเลยแม่งมันแรงไม่พอว่ะเออสเวนอะสเวนเก่งสเวนกับทารอนอะได้เพราะว่ามันมีแค่สองมันจะไม่ได้
สเวน สเวน สเวนแม่งโคตรเก่งเลยด้วย
buff คาตาเนี่ยตัดออกมันมันเก่งเพราะ academy เว้ยแต่พอมันไม่มี academy อ่ะมันก็มันก็คือคาตามันก็ปั่นไปปั่นไปมันไม่ได้แรงเพิ่มแคทลีนเนี่ยเก่ง
เกตลีนคอกเกตลีนคอกมาแต่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่ง
พี่ว่าพี่เลือกแคทลีนนี่ไง Vi ผมมาละไอ้เชี่ยแต่ Vi มันเล่นกับเคทลีนไม่ได้นี่หว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเล่นคอกมา
ก็ไปเล่น เอ็ม เอฟ แทนได้ไหม
เอ็ม เอฟ ไอเลือดกับตีเร็วมัน
ต้องเอาถึกทนออกนะไม่เล่นผมจะไม่มีถึกทนด้วยซ้ำแล้วก็ บิวบิว different เท่าที่ผมเห็นที่เขาเล่นเล่นกันนะเขาจะเขาจะเล่นแค่หกไม่ก็เจ็ดตัวแล้วก็ต้องสามดาว
เฮ้ยจริงๆเอาเขาเรียกอะไรวอลวิกแบกก็ได้นะ
พี่ไม่ชอบพี่ชอบ Vi มันต่อยแรงวีไม่เจอวอลวิกเดอร์ประเด็น
ผมก็ยังไม่เจอไอ้พวกค่ารับจ้างเพิ่มเติมมาเนี่ย
แล้วก็ข้อเสียของ Build Different ที่เห็นหลักๆในโหมดส้นตีนนี่นะคุณชนะเร็วเว้ยแต่พอคุณไปช่วยเพื่อน unit คุณกากมากเลย <laughs> แม่งไม่เก่งอ่ะเพราะว่ามันไม่ติด Build Different อ่ะโคตรกระจอกเลยพี่เอาหมัดคอกมาไวอีจูเกาเอ้ยวายแรงกว่าคอกมามันบางอ่ะเพราะจริงๆ
คิดอยู่
Build Different สิ่งที่เราได้มันคือเลือด
ตีเร็วตี เร็ว
Attack Speed น้ำตาเชนเวส
เจนเวส
ไฮเมอร์ไหมไฮเมอร์สามบาทสามบาทโลเออไฮเมอร์ก็เออไฮเมอร์ก็น่าสนใจว่ะแคทบอยมันเก่งนะ
ตีเร็วอะนะ
unit เดียวๆมันพี่ว่ามันเก่งมากนะไฮเมอร์แค่ลีนเราเล่นไม่ได้ใช่ไหมเวกเวกเวกไปซ้ำกับสเวนดูวายผมต่อยปักปักปัก attack speed หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปักปักปัก ปักเอ้ยมันไม่ดูดเลือดอะ
เลิกตันกูดี
มาแล้ว นี่ตีโคตรช้าเลยเฮีย warp มาพยายามเพื่อน <laughs> เราจะนะเนี่ยทารอน
น้ำตาเดียรี่
เนเล่เนเล่เนเล่เพราะว่าคนดูเราขาดแค่หมัดอีกหนึ่งอันครับวายผมจะเป็นเทพเจ้าวันพันผู้
ตื้อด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 ื้อพี่ไม่เคยดูวันพันหรอ
ผู้ ตื่นดื้อๆเป็นไงครับ
เอาพี่ไม่เคยฟังเพลงเปิดอ่ะ วันมา
คุณดูแคทบอยเสียงแตกหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันวันพันใจผม
ได้ปะ ไม่ได้แหละไอ้เหี้ย
เชื่อได้เชื่อได้ ดูไว้ผมต่อยดิผมอยากได้ augment build different ซ้ำอ่ะผมครับ <laughs> ผมอยากขี้โกงเหมือนแคทบอยมั้งอ่ะตอนนั้นแคทบอยมันได้ build different แล้วมันได้ซ้ำอ่ะ
สองอัน
เออ
โอ้ยมันโกงเลือดแบบน่า
แม่งอย่างโกงอ่ะ
น่าเกลียดจัด How to ไปช่วยเพื่อนได้เร็วที่สุด ที่มันโกงกองวิ่งเงี้ยแม่งแบบ
เฮ้ยไอ้นี่คาตาสองดาวเลยด้วยถ้าได้ augment เพิ่มคุณสมบัติสามอันทำไมครับ
ก็เลือกอันที่เป็นกลางที่สุดหรือว่าถ้าเล่นอันนั้นก็เลือกอันนั้น
อ๋อหมายถึงว่าเพิ่มก็คือสามอันแรกมาให้เลือกเพิ่มคุณสมบัติใช่ไหมถ้ากลางๆก็มีอะไรมีแสง
สองแสงสกอร่าคอกเวิร์ก
มี สกอร่าพี่เฉยๆว่ะมีสองแสงกับไอ้นั่นอะ Enchanter อะ
กลางๆก็มีไอ้คอกเวิร์กก็กลาง
เออแล้วก็ Clockwork เออที่แคบอยบอก
A little
ไอ้เร่งเวลาเร่งเวลาก็กลาง
เอาง่ายๆอันไหนที่แบบกดเล่นสองแล้วได้อะแล้วถ้าเออไม่ก็แบบคุณดูข้างๆแล้วคุณขาดแค่หนึ่งตัวอะไรเงี้ยก็เอามาได้ก็ได้
อืม ตัวแท้งเราจะเป็นซาเวนนะครับซาเวน
ซาวีดอะไรนะ
ตัวหนึ่งเราลงใครวะคนดูอ๋อทารอนไงใช่ไหมใช่ดิงั้น
เดี๋ยว สองดาวสักตัวให้กูก็ได้
แนวหน้าสามแนวหลังสามแอบอยากลงริวหน้าเหมือนกันนะวายจะได้ถึกอะได้เกาะเพิ่มผมว่าเอาริวหน้าลงดีกว่าแนวหน้าสามไปเลย แง่พี่แพ้แล้วเชี่ยเวกแม่งมาจังคือถ้าเราเล่นเว็กซ์เราต้องเอาต้องเอาสเวนออกแต่ผมมองว่าสเวนมันถึกกว่าเว็กซ์เพราะว่ามันฮิวได้เว็กมันโล่ได้
แต่เวกดีกว่าป่าวะถ้าเวกสองดาวเพราะว่าโล่มันโล่มันโดนตัดไม่ได้ไง
นั่นดิ
Glass is half
เราริวหน้าสองดาวตรงนี้
The fun begins.
จริงๆอะเวกสองดาวตั้งนานแล้วแหละถ้าเกิดเล่นแต่แรกอะขายไปตั้งเยอะแล้ววายไม่สองดาวเลยตัวแบกว่า ไม่เป็นไรลงมาเทมได้นี่หว่าต่อไป augment build different อีกอันหนึ่ง let's go
บิวดิฟเฟอเรนซ์สามไป
เออ tier สามอะ ได้ยืนห่างได้ dummy แล้วก็ Celestial ดีสุดคือ Celestial ครับเอามา heal Celestial เออมาสองดาวก็เก็บห้าสิบบาท
ขอให้แก๊งแพงเลยดีกว่าแม่งเอ้ยงั้นแม่งไม่ชนะแน่
เนี่ยผมเอาเวกผมเอาเวกไปลงเลยไม่ได้ตอนนี้ลงแล้วมันจะได้อาคมจริงๆอาคมก็โอเคกับวายนะแต่ว่าเวกกับสเวนจะไม่ได้จะไม่ได้
ตีเร็วกว่าเลือด
เออจะไม่ได้ตีเร็วกับเลือดเนี่ย unit ของคุณที่ไม่เปิดคุณสมบัติก็คือห้ามเปิดแต่เราจะได้อาคมก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนแต่ว่าอย่าบอกอย่าบอกว่าอย่าบอกเขาว่าพี่อยากได้หมัด
ครับ ครับ
ไปละ <laughs> วู้วาย
Let's get cracking.
คนดูอีกตัวหนึ่งเอาอะไรลงอ่ะไม่มันต้องเล่นหกตัวผมว่าอันนี้ก็โอเคแหละโอเคแหละ เอ็ม เอฟ เอามาตัดฮิวทารอนเอาไปล้วงเขาไฮเมอร์เอาไว้ยิงวายเป็น damage หลัก
จะเอาตัวลวงไม่เอาชาโคแล้ว
สเวนเป็นแท้ง สโคปมันสามบาทเลยตอนนี้สามบาทพี่สามตัวแล้วนะเยอะแล้วนะ
เออชนะให้เด็กมันดูหน่อยเออเอาว่ะเชี่ยกล่องเบลเลอร์
หาแล้ว ปึ๊บได้งาน
มาแล้วสี่อัน
เร็วๆ
ปริงตังล้วนไม่เป็นไร
ก็ต้องก็ต้องอัพเวล build different คุณจะต้องเล่นสามดาวนะครับคุณไม่สามารถเล่นสองดาวค้างได้นะ
ไม่ไหวไม่ไหว
มัน มัน bullshit มากเลยนะถ้าคุณจะเล่นแค่สองดาว
โอ้ยโดน assassin ตบหน้ายู่เลยปัดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวอะไรกันครับปั๊บ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร เจ็ดแล้วเหรอ
ไม่มีไหนหนึ่งเปอร์เซ็นต์กูมาและไอ้เปรตอ่าทำเชน
ใช่เหรอ
ครับผม
มันดูแค่ว่ามันขี้โกง
แต่ไม่ได้ซื้อควินไว้ดิไม่เจอเลย
เนี่ยเราก็ค่อยๆโลละมีดูเฟรนการเลนแบกได้ไหมได้แต่ผมแนะนำพวกตัวสองบาทมากกว่านะเพราะไงเราก็ slow เวลหกอยู่แล้วอะแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราเจออะไรเยอะช่วงต้นเกมอย่างผมเมื่อกี้ผมไม่เจอหนึ่งบาทสองดาวเลยเห็นปะการเลนป๊อปปี้เงี้ยผมก็พยายามซื้อไว้แต่ว่ามันไม่สองดาวก็เลยไม่เล่นหมาก็กำลังจะสอง สเวนเราขาดสองดาวอีกตัวหนึ่งอะวายอีกแค่สามตัวครับวายกับสเวนเฮ้ยที่นี่คาตาสามดาวแล้วว่ะชี้อ๋อเอาเทรดเซกเตอร์มาโอเคเข้าใจได้กูสู้ไงวะคาตาสามดาวของอย่างนั้นนะแคทบอย
Holy fuck
แล้วต้องเอาหมาไปเพิ่มป่ะหมาหรือทารอนวะทารอนแม่งก็ไม่สองหมาแม่งก็ไม่สองไอ้สัตว์ไม่ว่าหมากับทารอนให้ value ใคร
บอวิกเอามายื้อ มันตีดูดเลือดอะ
อุ้ย วายอีกหนึ่งว่ะวายอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ยเลือกมาช่วยกูสักเลือกมาช่วยสักที
ไงเลือดห้าสิบก็ไหวอยู่มัดมัดอ่า วายของฟูมาแล้วไอจูเกาเฮโดเจวันพันวายค่ะตัวเดียวไงจะเป็นวันพันแล้ววันพันบอยป่วยแล้ววะเนี่ยนี่ไงไปแล้วสามดาวตัวแรก ส่งเข้าเรียนมาแล้วครับ ดอง
เผื่ออยากเผื่อไม่มีเผื่อไม่มี นั่นให้ได้เอาดีกระจาย
รอบนี้ที่ส่งของเราน่าจะไม่ได้ใช้ร่วมกันนะเอ้าแล้วไม่กูไม่ใส่ของวายล่ะเออ วันพันอุ้ย
เอ้าเฮ้ยเด็กเดี๋ยวผมอาจจะส่งให้ไงพี่
วันพัน ส่งอะไร
ส่งตัวสองสองบาท <laughs> สองดาวห้าบาทให้
สองดาวห้าบาทนะ
เออ
วันพันมาแล้วเพชรบอยพุพุมาแล้วครับ โย
โอ้
คุณดูคุณ
ถ้าเออถ้าถ้าถ้าคิดกรณีนั้นไว้ไอ้ห้าบาทสองดาวตัวอะไรดีสุด
ยูมิไงถ้าแบบอรรถประโยชน์โง่ๆเลยแล้วกูได้ซีริเชลอีกอันหนึ่งอะนะเพื่อไม่คุ้มอะผมเคยหยิบซีริเชลสองอันแล้วอะไม่ช่วยเลยเลยต้องหยิบ item ครับ
ขอดาบอันหนึ่งขอดาบอันหนึ่งขอดาบอันหนึ่งขอร้อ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 งขอดาบอันหนึ่ง
โรเทนฮาร์ดของดีอยู่
ขอร้องขอร้องขอดาบอัน
เฮ้ยผมจะส่งน้องเข้าเรียนอีกคนนึงอ่ะเพิ่งเคยเห็นไวแบกเฮ้ยอันนี้เล่นกับ Build Different ไงคุณดูคุณดูวันพันโตะ
กิน damage เท่าไหร่พี่
เก้าร้อยหายไปเลยหรือเปล่าโชกาดแกนเลือดเป็นพันเลย จะต่อยดัมมี่สัตว์โอเคนี่แหละ
มีคนนี้เชมเทค คนนี้เชมเทคเท่าไหร่วะ
วันพันบู โอ้ยข้างหลัง
อุ้ยเชมเทคเก้าอ่ะคนนี้
ข้างหลังหายไปเลย
คนเชมเทคเก้า
มาแล้วครับมาแล้วครับ เทมเทคอะไรนี่ไง นี่ไง เอามือตบแปะหายไปเลยต่อยข้างหน้าทำไมข้างหลังตายมันมันโดนข้างหลังไง skill วายครับ
สเปซไงมีทะลุเข้าไปอีก
มันทะลุไปข้างหลัง
แล้วถ้ามีพี่ถ้ามีพี่น้องมันจะเพิ่มระยะไอ้ทะลุอีก
ถ้ามีพี่น้องคือโดนทั้งโดนทั้งสนามอะโดน
ทะลุไปสามเลย
มันกระเด็นไปข้างหลังแต่ถ้าเราใส่พี่น้องเราจะไม่ได้ build different ไม่คุ้มเลย
เอาแต่เราและเอ้ยแต่เราสามดาวแล้วไงเราเอาบิวดี้เฟรมมาเล่นต้นเกมแล้วพี่น้องไว้ที่หลังเอาปะเอาได้ผมก็ได้ไว้ถ้าถามเพราะว่าแบบ
เออแต่ก็ได้อยู่ดีนะพี่ได้เนโกเฮลมาหนึ่งว่ะอัพเวลครับ อัพเวลอะไรลงคำถามนั่นน่ะสิเอาแสงลงไงแสงอยู่ไหน
ทิ้งที่กระจายตีช็อตหรือว่าจอเกาะดีพี่
อู้ อู้
ไม่มีใจแอนกรณีที่ไม่มีใจแอน
จอตีกระจายตีกระจายสเวนต้องสามดาวเลยวะเอาช่อง
จอเกาะแล้วก็
ตีกระจาย วันพันโบโบ
เฮ้ยมึงเลิกเลงโง่ดิพี่ฟอร์จูน
โบ โบ
ฟอร์จูนมันเล็งกลุ่มใหญ่สุดไม่ใช่เหรอมันเล็งโง่ยังวะหรือมัน
มาแล้วนี่วันพัน อันนี้อันนี้ทาริกทาริกทาริกจะไม่ได้ buff จาก Build Different นะ แต่ว่าผมเอามาเพิ่ม Damage Y อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแสงมันอยู่หน้าสุดอะของมันโคตรจะดี Damage Y นึกว่าตัวสี่บาท ไปเลย Let's go เป็นเทคเก้าเหรอทีนี้ โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวพี่แข่ง <laughs> พี่แข่งแอสซินแม่งฮุกวายเฉยเลยควาย กระโดดมาฮุกเฉยเลยนะนี่ตบ
กระโดดแล้วก็ฮุกข้างหลังอะนะ
เออ แล้ววายพี่ยืนริมสุดอีกควาย
เสียง
มันฮุกตัวหน้าสุดแทนที่จะฮุก เอ็ม เอฟ อะ มาดิตบหน้าเขาให้ ตบหน้ายูเขาให้ ตบหน้ายูเขาให้ มาแล้วครับ ตบเขาให้ ถ้า เอ็ม เอฟ สามดาวผมจะขึ้นแปดแล้วก็ให้แคทบอยส่งจริงมาสักตัวนึงพี่น้อง เฮ้ยแคทบอยเจอทำเคียนหน้าเอาปะเอาไปก่อนก็ได้ เพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เอาไป
ตกลงพี่ลงอ่ะพี่จะเอาอะไรนะ
เอาอะไร
เอ่อยูมิหรือว่าเอา
อ๋อ ถ้าแบบห้าบาทสองดาวอะนะ
เออ
ถ้าตอนนี้เหรอไม่เอาไม่เอาเฮียแล้วกูเก่งแล้ว อยากได้อะไรก็ เดี๋ยวค่อยบอก
ก็มีแค่พี่น้องมีแค่พี่น้องอะนะพี่จะเอา
ตบมันวันพันอุ้ย ตบแตกกับวายหน่อยครับวายอยากจับมือคุณ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ ถ้ามี เอ็ม เอฟ ไปยืนตรงนั้นวะวายอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่มาแล้วครับ เออถ้าบอยมี item เหลือปะตา
อืมเหลือเหลือน้ำตาอย่างเดียว
โอ้ผมขาย unit แล้วมันแยกให้นี่หว่าเพราะมันเป็น tier สองขายแล้วของมันแยก ถ้างั้นก็ใส่โมเดโลเจสเวนพี่มีทั้งซันไฟทั้งโมเดโล double เผา อันนี้ comp เปิดสมองอ่ะใช่ครับ ดูด้านข้างเด็กผมมีแค่สองแสงอันเดียวไม่เห็นนะ only สองแสงอะไป build different วัดพันโบโอ้โหเฮียขี้ ขี้โอ้โห ยิงอะไร ยิงแล้ว ยิงอะไรคุณยิงอะไร ให้ภาพเมื่อกี้แม่ง
ไอ้มีของของเหลืออีกอันหนึ่งเป็นเกาะพี่
เป็น ผมยังเก่งอยู่ครับ ผมอยากได้
โอ้มาแล้ว
สามดาวอีกตัวหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวค่อย up level แล้วมันโหดกันจัดว่ะแคทบอยแล้วมันโหดกันจัดว่ะมีคนเวลเก้านักประดิษฐ์เจ็ดด้วยนะเอ้ยไอ้นี่ legend comp นี่ ได้จริงสองดาวแล้ว ถ้าได้จริงจะลงไหมอ่าลงไม่ได้ต้องเวลแปดต้องเวลแปดถึงจะลงได้โอ้โหดูแวดวายตบเลยโอ้โหดูตบ ตบแปะ assassin ที่ตบต้นเกมกูนี่หว่าฮะ assassin ที่ตบต้นเกมกูนี่หว่า
โอ้มีมังกรด้วยว่ะไอ้บ้าเอ้ยเสียเวลาสัตว์
มาดิมังกรอะเจ๊ดอเจ๊ดอเจ๊ดอ เจ๊ดอ
<laughs> เอาเรื่องกันนะ
ไอ้สัตว์เจ๊ดอ
เออสองดาวพร้อมกันทั้งหมดได้เคลียร์ใครสาสองดาวก่อนได้เทปะ
ซื้อทำทำอะไร ซื้อมาทำหาอะไรทำไมมันลงแต่ตัวห้าบาทวะ
ซื้อผมจะขายวายทิ้งด้วยหมั่นไส้
บอสแมป damage เวอร์เกิน สองร้อย comp มันมาแล้วน้องๆ อะไรนะผมขาดไฮเมอร์หนึ่งแล้วก็ เอ็ม เอฟ หนึ่งอ่ะจะสามดาวสองตัวแล้วนะเอ้ยจะสามดาวหมดแล้วนะเจสสองดาว ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ตบไปก่อนปับโอ้โหหายไปเลยหายไปเลยหายไปเลยตบตบ อุ้ย พี่หรือน้องจะอยู่ เฮ้ยเว้ย สู้ไม่ได้ว่ะมันมียูมิสองดาวเจสองดาวจิงสองดาวต้องเหลือ
มาดิมาดิ
ต้องเหลือให้แคทบอยแบกครับตอนนี้
มันชนะแต่ก็ช้าแค่ช้าเพราะจริงมันโง่อะจะเอากาลิแบกแทนแล้วเนี่ย
เต๋า เอช โอ เจ Ionic Spark
ไอรอนิกไอรอนิก
ผมว่าผมเอาเวลเลยผมได้หา
ขายพี่น้องทิ้งแม่งเลยไม่เล่นเลยไอ้เอ้ย
หาตัวลงเอ้ยนี่สามดาว มันขายวายเหรอคุณแคทบรย
ได้อ่ะ
ไหนไฮเมอร์ผมวะอันนี้เอาบัมมาเพิ่มเป็นบอดี้การ์ดนะก็คือโอเลน่าจะไม่ได้ buff แต่ไม่เป็นไรมันเป็นแท้งอยู่แล้วตบ ไว้ตบ โบะโอ้โหขี้พันกว่าเมื่อกี้โบะขี้พันกว่า โอ๊ยตายอยู่ดี เฮ้ยแคทบอยไปช่วยเร็ว เฮ้ยแต่ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟสามดาวเอ็ม
อมเสียไปเลย
เอฟ สามดาว
กำลังไปอยู่
เอ็ม เอฟ สามดาว
มาแล้ว
โอเค
โห
ไม่ทันได้สัมผัสตัวเขาเลย <laughs> ตีมึงมาไม่ทันได้สัมผัสฝั่งเขาเลย
เอ่อ ดากอนคลอวอลหมอกโมเรโล
แคทบอยขาดจิงหนึ่งใช่ไหมอ้าวได้แล้วนี่หว่า
ดากอนคลอวอลหมอกโมเรโล
เอาดากอนคอมา
ที่ผมมีอักเมนขยะหนึ่งอัน <laughs> ไม่ได้เล่น
ทางเป็นนั่นแหละแคทบอยพี่มีพี่น้องแล้วเท่ปะ
<laughs> ไม่มีคอรัสสักตัว เอาแล้วดูต่อยตัวยู่ไปเลยดีกว่า
แต่มันแต่มันไม่ได้ตีเร็วใช่ไหม
ไม่เป็นไรต่อยช้า ต่อยช้าแล้วไงวะ
เหรอ
ตู้ม
คุ้มเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ก็ยืนกองกันแล้วหน่อยแล้วก็ตู้ม
อุ้ย หายไปเลยเมื่อกี้ อืออุ้ย
ตุ้มออกไอ้สปีดได้เฉย
เมื่อกี้ไม่โดนข้างหลังหายไปเลยอะ
สปีดได้เฉย
ชนะแล้วคนดู แล้วชาโคอะไรวะเนี่ยเรียบร้อยเมื่อกี้เซราฟีนอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย
เออเห็นแล้วตุ้มหายไป
แล้วชนะครับ วัดพาน
วัดว่า
ลังของวันพันแมนว่ะเอ้ยขึ้นแรงชมพูแล้วว่ะ
ได้ปะ ได้เหรอได้เหรอขึ้นแล้วเหรอ
เออเนี่ยสามพันสี่แรงชมพูแล้วเมื่อกี้เรามีบัฟอะไรด้านข้างมีแค่พี่น้องกับสองแสนแค่นั้นเองเชียร์โลกี้เซราฟีนอยู่ข้างหลังโบ๊ะหายไปเลย